สวัสดีจ้า วันนี้เราก็มาบ้านสวนเหมือนเดิมนะจ้าทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่บ้านสวนแล้วนะคะ วันนี้อากาศดีมากๆเลยนะคะ แดดจ้ามากๆเลยนะ แต่หนาวนะคะ อยู่ที่อากาศตอนนี้อยู่ที่ประมาณสี่องศานะคะ บ้านหลังน้อยเราเปิดประตูไว้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ บ้านหลังน้อยของเราจ้ะ ตอนแรกตรงนี้จะเป็น ที่นอนนะคะ ทุกคนเป็นตัว L นะคะ เราก็เอาที่นอนออกแล้วก็เอาตัวนี้มาวางแทนนะคะ ก็จะมีตู้นี้ให้ตอนที่เราซื้อมานะคะ ก็จะมีตู้นี้ให้นะคะ แล้วก็จะมีเตียงตรงนี้นะคะ แล้วก็เตียงตรงนี้นะคะ ไปจ้าปั่นจักรยานด้วยกันจ้าทุกคน โอ๊ยโอ๊ย อ๋อ นะคะ จักรยาน สองคัน ตรงนี้อีกสองคันนะคะ นะคะ อากาศก็จะเย็นๆหน่อยนะคะ เพราะว่ามีลมนะคะ เราก็มาทำ ตัดยงตัดหญ้านะคะ เตรียมพื้นที่นะคะ มาค่ะทุกคนไส้กรอก แล้วก็พักเบรกกินมื้อเที่ยงนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมงกว่านะคะ เราเข้ามาเตรียมพื้นที่นะคะ วันนี้เราก็ตอนแรกว่าจะพรวนดิน แต่ว่าดินยังเย็นอยู่ เราก็ ไว้ รอบหน้านะคะ เราก็มาพรวนดิน เพื่อที่จะปลูก ผักแล้วก็มันฝรั่งนะคะ เมื่อคืนนี้ก็ไป สงกรานต์ที่ร้านไทยนะคะ ก็ไปทำงานด้วย ไปตั้งแต่เช้านะคะ เจ็ดโมงกว่าจะ กลับ ถึงบ้านเมื่อคืนนี้ก็ เกือบห้าทุ่มอะค่ะ เดินกลับบ้าน